เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุขคนครับผมเมื่อนี้ จะมาตามแนวทางรัฐบาลไทย หวยซอง วี ไอ พี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด งวดที่ สิบหกมิถุนายนนั้นบ่เข่าเด้อพี่น้องบ่เข่าแต่เลขวิ่งนั้นเข่ายกเข่าที่หนึ่ง แต่จับคู่หลุดเนาะพี่น้อง เลขบนออกศูนย์สี่กับบ่เข่าทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ ส่วนล่างนั้นวิ่งหนึ่งกับเข่าหนึ่งอยู่พี่น้องเลขออกสามหนึ่งจับคู่วัดมิด หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดกับบ่เข่า แต่เลขวิ่งเข่าอยู่นะพี่น้องเอามาตามมาเบิ่งน้ำกัน วันที่หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด หวยซอง วี ไอ พี วิ่งบน ห้า วิ่งบนห้า แต่ว่าหารมาอยู่หลักหน่วย โอ้ยแต่ว่าหารมาอยู่หลักร้อยสองงวดติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หลักร้อยสองงวดติดละ มันขี่มาหลักสิบหลักหน่วยบ่ ขี่อยู่แต่หลักร้อยบ่ บนวิ่งห้าได้พี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้าเก้า เลขเก้าเด้อพี่น้องห้าเก้า นี่ละเลขที่เจ้าอันมาตลอด คือห้าเก้าเก้าห้านี่แหละ ส่วนเลขสี่ตัวโอ้ยส่วนเลขสามตัว สี่ ห้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ เพิ่นเน้นให้ที่ห้าเจ็ด ตัวเน้นของเพิ่นเน้นที่ห้าเจ็ดบนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บน เน้นที่ห้าเจ็ด ส่วนสามตัวเน้น แปดห้าเจ็ด เดี๋ยวได้พี่น้องเลย ต้องเบิ่งคักๆเพราะว่าของเพิ่นมัน ลงมาให้มันก็ตัวน้อย วิ่งล่าง วิ่งล่างศูนย์ มาบนหลักขิมลงล่างบ่บาดนี่ศูนย์ บนออกศูนย์สี่หลักขิมาล่าง ศูนย์บ่ ล่างวิ่งศูนย์ ส่วนจับคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ อ๋อศูนย์สี่มาบนหลักขิมาล่าง อ๋อพี่น้อง จัดตามเพิ่นเพิ่นให้จังใดก็เอาจังสั่น ศูนย์เก้าโง่ขึ้นมาอีกแล้ว เพิ่นให้จังใดก็เอาจังสั่น ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นที่ศูนย์เก้า ตัวเน้นตัวเด่นเพิ่นเน้นที่ศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอได้ครับได้ขีดทวนอีกรอบ หวยซอง วี ไอ พี บนเพิ่นให้วิ่งหา ส่วนจับคู่นี่ก็คือหาหนึ่งหาเจ็ดหาเก้าเน้นที่ห้าเจ็ด ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือสี่หาหนึ่งแปดหาเจ็ดสามหาเก้าเพิ่นเน้นที่แปด ห้าเจ็ด เพราะว่าเลขสองตัวก็เน้นหาเจ็ด ล่างก็เน้นเอ้ยบนก็เน้นสามตัวก็คือเน้นแปดห้าเจ็ด ล่างเพิ่นให้วิ่งศูนย์ จับคู่ก็คือศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เก้าเน้นที่ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ออกมาบนล่ะ ไอ้ที่มาล่างบ่บาดนี้เฮาก็กลับตัวมันเด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเฮากลับตัวนำถ้าว่าศูนย์สี่มันออกไปแล้วเฮาก็เอาสี่ศูนย์สิก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อฟังให้ดีๆบนล่างไปกลับ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่กันคันบ่มาเข้ากับพานเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอให้มันมาแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม